นกอะไรมันวิ่ง หนี เนี่ย ไปไหนละเนี่ยหลบอยู่นี่ มัมลูกนกอะไรไม่รู้วิ่งหนีเรา ดูมันมาหลบตรงนี้ละ วิ่งมาจากโรงรถอ่ะ ธรรมชาติจะเอาลูกนกไปนะมึง เนี่ย กลัวมันนะ อ้าวไปละ เดี๋ยวมันโดนเขากินแน่เลย <laughs> วิ่ง เดี๋ยววิ่งเข้าบ้านแน่เลย มันหลบเลย หลบอยู่ใต้ ฮะ
บินไม่ไหวอ่ะ
ไม่วิ่งเก่งจะตายลูกนกมันหล่นมาจากต้นไม้มึง ฮะ
ไม่สบายเปล่า
เปล่ามันคงหล่นมาจากต้นไม้ดังตุ๊บ <laughs> เลยเลยวิ่งมานี่แหละ เดี๋ยวแม่มันเดี๋ยวแม่มันมาหาแน่เลย วันนี้โชคดีได้ซื้อทุเรียนลูกใหญ่สองลูก